ไหนอะ Counter Strike Apex Legendary Dota 2 brawlhalla
ไอ้นายเร็วกูอยากเล่นใจจะขาด
ใจจะขาด
เนี่ยโอ้โห quest เป็นใจโคตรเล่นกับเพื่อน2 ครั้งโอ้ custom game room battle pass โอ้โหเสียงโคตรดังกดโหมด custom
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 เชิญไงก่อนไปเล่นที่เชิญไงก่อนโอ้โหเสียงโหกูระเบิดไอ้เหี้ยกูแค่เปลี่ยนดาบไปสัตว์
อะไรอะกังฟูแพนด้าอะไรนี่มีชิโปป่ะ ไอชิโปชิโปไอ้ ชีฟูรวมร่างกับโป
join room โอเคกูรู้แล้วนะมึงกดไปที่ custom game นะ
แป๊บแป๊บแป๊บกูหาบอลล่าก่อน
โอ้ย
กูขอเถอะกูได้เข้าเกมก่อน <laughs> กูขอร้องกูเข้าเกมก่อนเดี๋ยวมึงเจอจานชิฟูกูไอ้สัส
ไอ้นายอย่าพูดมากไอ้เหี้ยดูดิ
เสียงเกมมึงดังเหรอมันผมได้ยินเสียงเกมเลยวะ
หูฟังกูมันบูทไอ้เหี้ยมันเป็นที่อะไร
หูไม่แตกอย่าเรียกหูฟังผม
ไอ้นายรีบขอร้องเออขอร้องเออ
มันอยู่หน้าโหลด ไอสัตว์โหลดเกมไฟล์เนี่ย 100% เนี่ยตอนนั้น โอ้โห
เร็ว
ไอ้บ้า ไอ้เหี้ยเสียงตังเด้งหลายวันโคตรเหี้ยเลย โตม
ตูมอ่ะ ไอ้นายเร็วอยากเล่นแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้วเล่นยังไงบอกกูด้วย
เล่นไงก่อนเล่นไงก่อน
กูเล่นเงี้ยเนี่ยกูเล่นเงี้ยเนี่ยอะไม่รู้ว่ากูเรื่องมั่วๆอะ โอเคเอาด่านไหนด่านเอา
สุ่มไปสุ่มไปแรนดอมไป
random มาโอเค
เฮ้ยเราสามารถ
เอาโหวตดีมกดโหวตดีมึงกดโหวตดีโอ้ย
ขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
เล่นยัง จะ
Level up แล้วทำไงต่อ กูทำอะไรกับมันได้บ้าง
เก็บตังค์ไว้ก่อนเก็บตังค์ไว้ รักษาแผลมึงอะรอนานแล้วเนี่ยรอนานแล้วนะรอนานแล้วนะ
รอการ์ด อุ้ยรอไปรอเร็วก็แพ้อยู่ดีมึงอะ
เฮ้ยพร้อมแล้วโว้ยเฮ้ยนานเกิน
อันนี้ตัวอะไรอะเชี่ยตัวนี้หน้ามันเอาเลยแล้วกัน
ตัวนี้เหรอเมื่อกี้มึงเล่นมึงยังไม่ได้เล่นเลย
มันเปลี่ยนอาวุธได้นะแต่ว่า
มันต้องมีอ่ะมึงยังไม่มีจะเป็นยังไงวะ
เบนเทนเบนเทน เบนเทนสิวะ
ดวงกูมาแล้ววะดวงกูมาแล้วอุ้ยมี skin ด้วยเหรอเฮ้ย
<laughs> สีทองมันเลือกได้
เยี่ยม
นี่แหละ
ระเบิด
เอ้า กูกลัวกูไม่เชื่อเหยียบโชว์คืออะไร
กูกางจะว่าเฮียเกมเฮียนี่ เดี๋ยวกูยอมแพ้แล้วนะกูต้องจำให้ได้อะเนี่ย ตัวเฮียนี่ทำอะไรได้เนี่ยน่าจะเก่งเฮ้ยกูชอบหมัดตัวนี้กูชอบ มาพร้อมสักทีเหอะสักทีเหอะ
มึงจะต้องลำร้องกูบอกเลย
กลัวตายห่าเลยมาดิไอสัตว์ โดนกูต่อยแน่โดนกูต่อยแน่สัตว์
ไม่กลัวไม่กลัวมึงมา
ต่อยที่ยู่เลยที่นี่
มัด อย่าเข้ามา
ที่นี่
เบิ้มจอกอ่ะเบิ้มจอกอ่ะ
ต่อยที่ยู่เลยที่นี่
เฮ้ยไอ้จอก
โอ้ยเหี้ยเหนื่อยใช่ไหมกินโอ้โหสมาธิสัสๆเลยเกมเฮียนี่
ดงได้ชิวดงได้
ใจครับขอโทษครับขอโทษครับไอ้เฮียนาจะเอาเฮียนั่นมาไอ้หนวดไอ้ลุงหนวดแน่เลยชัวร์ชัวร์กูชัวร์
หนวดไหนมึงคนไหนมันมีหนวด
ลุงหนวดชัวร์ ไอ้ลุง engineer ไอ้สัตว์ยังไม่ได้เรียกเลยกูว่าอะไรสัตว์กูว่าแล้ว
มาดูหน่อยซามูไรมึงกับขวานกูอะ
กูว่าแล้วเหี้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว เดือดว่ะเดือดว่ะเดือด
ลุง
ไอ้แทงแม่นที่หายยนาสัตว์เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยตัว 5,400 แม่งโคตรโกงอ่ะ
โหลวะ
ไอ้เหี้ยหนวดก็ 5,400 ไอ้สัตว์
งั้นกูจะจัดการมึงด้วยตัว
มาเหอะก็มาเหอะก็มาเหอะสักทีเหอะ
โอเค
นี่นายกดซื้อแล้วนี่นายกดซื้อเฉยแป๊บนะ
เฮ้ยมึงเอาคนอื่นมาเล่นแทนปะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลพร้อมต่อยอ่ะ จิตใจมึงนะบุ้ม
Another one.
นี่แหละ
ไอ้สัตว์เอ้ย
หามุม
Another one.
โอ้โห
And another one.
กูชอบอาวุธนี้เลยว่ะ ด่า เดี๋ยว
Wait for it.
นะ กูจำท่ามันไม่ได้เฮ้ย
Ha ha!
Hey, that's pretty good.
It's a trap!
นานี้ เหี้ยอะไรนี่ ไป
Ah, shit. Here we go again.
โอ้โห ไอ้เบิ้มไม่หลงบน
ทำไมมันเดือดจังวะ
ไว้ลงไว้ เฮ้ย คาตานะ
คาตานะตรงไหนวะเอาอะไรมาพูดเป็นคาตานะวะ แดงแล้วนะแดงแล้วนะแดงแล้วนะ
No, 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 no. お前はもう死んで。 Yes, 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 yes.
ดอกแดงแล้วนะ จะหนักสักแค่ไหนฉัน
ขอนโยเนียมึงไงสัตว์ออกไป
เชียววะ โคตรกากเลยคอนโยเนี่ยเฮียเนี่ยไอสัตว์กูบอกเลย
ขอน
Target locked.
กดต่ำอย่างนั้นไว้สัตว์
มีคนดึง
เฮ้ยเหี้ยโห
ไอ้พวก โดนกูปานะ
โอ้ใครวะ
Hello, cutie pie. Motherfucker.
ปืนใหญ่มนุษย์
ขอเก็บก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้กูมีอาวุธเดี๋ยวมึงสู้กูได้ดิ